ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่สามของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ผมจะพาแฟนๆรายการไปพบกับบทความทางวิชาการ ของนักวิชาการ ที่อยู่ในภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าด้วยเรื่องของจะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ผลต้องทำแบบนี้เท่านั้น ซึ่งเผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ของจุฬากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื้อหาน่าสนใจกันเลยทีเดียว แฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ก็คงจะทราบกันนะครับว่าตอนนี้ทุกหย่อมย่านของประเทศนั้นเนี่ย ได้รับผลกระทบจากเจ้าฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ดูเหมือนว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลทั้งในปัจจุบัน แล้วก็ย้อนหลังกลับไป นะครับในรอบสิบกว่าปีมานี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะยังเก่าไม่ถูกที่คัน แล้วก็ดูเสมือนว่าต่างคนต่างทำตามแนวคิดของแต่รัฐบาล การที่ประกาศ เป็นวาระแห่งชาติหรือนโยบายแห่งชาติ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เลยถูกค่อนแคะเหน็บแนมว่า ตกลงแล้วชาตินี้หรือชาติหน้า มาตรการทางการที่จะ สร้างแรงจูงใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ไม่เผาพื้นที่เกษตร รวมไปจนถึงมาตรการสร้างแรงจูงใจ ไม่ให้สร้าง มลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากท่อไอเสียหรือจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือจากการเผาขยะมูลฝอยในชุมชนเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลตามที่คาดไว้ ตรงนี้เนี่ย บทความของศาสตราจารย์กิตติคุณดรธงชัยพันธ์สวัสดิ์ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรสิริมาปัญญาเมธีกุล จากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็คือสิ่งที่ผมจะหยิบยกเนื้อหามานำเสนอกับแฟนๆรายการของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus อาจารย์ทั้งสองท่านขึ้นต้นบทความไว้อย่างนี้ครับว่าปัจจุบันภาครัฐได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อที่จะลดปัญหาฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นจะห้ามรถบรรทุกเข้าเขตเมืองในชั่วโมงเร่งด่วน ซึ่งจะใช้ระบบวันคู่วันคี่ให้รถส่วนบุคคลวิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันเป็นมาตรฐานใหม่ที่ลดมลพิษอากาศได้ จะห้ามเผาป่าและซากพืชเกษตร จะเข้มงวดกับโรงงานจะเปลี่ยนรถ ของรัฐเป็นรถไฟฟ้า อาจารย์ทั้งสองท่านบอกว่ามาตรการเหล่านี้ แม้ว่าจะยังทำกันได้ไม่ดีนักแต่ก็ต้องเร่งทำแล้วก็ช่วยกันทำ นอกจากนั้นอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์ธงชัยพันสวัสดิ์แล้วก็ท่านอาจารย์สิริมาปัญญามีธิกุลบอกว่า มาตรการบางอย่างที่พิจารณาทางเทคนิคแล้ว ทำไปก็ไม่ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มากนัก เช่นการล้างถนน การติดเครื่องกรองฝุ่นในพื้นที่เปิดสาธารณะการฉีดละอองน้ำบนยอดตึกการใช้โดรนบินขึ้นไปฉีดน้ำลงมาการใช้เครื่องพ่นฉีดน้ำจากพื้นขึ้นสู่อากาศ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรเสียเวลาไปทำ สู้เอาเวลาเอางบประมาณรวมทั้งคนไปทำอย่างอื่นที่แก้ลดปัญหาได้จริงจะดีกว่า อาจารย์บอกว่า ถ้าเราจะสังเกตดีๆจะเห็นมาตรการต่างๆที่ภาคส่วนต่างๆช่วยกันระดมความคิดเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น จิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า นี้มักเป็นมาตรการในทางเทคนิควิศวกรรมเท่านั้น ในขณะที่ยังมีมิติอื่นๆอีกมากมายที่ต้องคิดพิจารณาไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมสุขภาพแบบบูรณาการให้ครบทุกประเด็น การแก้ปัญหา จึงจะรอบคอบและเป็นไปได้จริง ท่านอาจารย์ธงชัย นะครับ แล้วก็อาจารย์สิริมาบอกว่า มองถึงมาจุดนี้แล้วเนี่ยก็เลยอยากจะขอนำเสนอพิจารณาการแก้ปัญหาแบบองค์รวมประกอบด้วยหนึ่งผู้ได้รับผลกระทบสองผู้เป็นต้นเหตุแห่งปัญหาสามผู้แก้ปัญหาสี่ผู้ทำให้การแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้จริง ห้าผู้สร้างมาตรการเพิ่มแรงจูงใจหกผู้ศึกษาวิจัยหาสาเหตุและมาตรการในการแก้ไขป้องกันเจ็ดผู้กำหนดนโยบายและก็แปดภาคประชาชน อาจารย์ทั้งสองท่านบอกว่าผู้ได้รับผล ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย นั่นก็คือประชาชนแล้วก็มีผลกระทบอยู่หลายภาคส่วนตั้งแต่สิ่งแวดล้อมอากาศเป็นพิษหายใจไม่สะดวก นะครับหายใจเข้าไปแล้วก็เกิดโรคทางเดินหายใจจนถึงโรคหัวใจ ซึ่งมีผลเสียต่อสุขภาพที่รัฐต้องเสียค่ารักษาพยาบาล เป็นจำนวนเงินมหาศาลในแต่ละปี ถ้าจะมองในมุมที่ประชากรของประเทศจะเป็นพลเมืองที่ต้องเจ็บออดๆแอดแอดเพราะได้รับผลกระทบจากเจ้าฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า จนไม่สามารถทำงานได้ หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ตรงนี้ก็จะส่งผลไปยังภาคเศรษฐกิจและขีดความสามารถในการแข่งขันกับต่างชาติแล้วก็จะนำไปสู่ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศลดลง นอกจากนี้อาจารย์ทั้งสองยังบอกว่าหากค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานอากาศ นะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวซึ่งเป็นแหล่งได้สำคัญ นะครับแหล่งรายได้ที่สำคัญระดับต้นๆของประเทศเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติเมื่อได้ข้อมูลเชิงลบที่หาได้ง่ายมากในอินเทอร์เน็ตก็คงจะลังเลที่จะมาเมืองไทยและเลือกไปเยือนประเทศอื่น ที่คุณภาพอากาศก็ดีกว่าไทย เรื่องกีฬาก็จะทำให้นักกีฬาไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมฝึกซ้อมได้เต็มที่ เพราะผลกระทบจากเจ้าฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะนักกีฬา ที่ต้องใช้ พื้นที่กลางแจ้ง นะครับในการแข่งขันและฝึกซ้อม เนี่ยนะครับนอกจากนั้นยังมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพ และเศรษฐกิจ นอกจากนั้นเนี่ย อาจารย์ทั้งสองยังชี้ให้เห็นว่าต้นเหตุแห่งปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มาจาก นะครับ การคมนาคมขนส่งการเผาซากพืชเผาป่า และโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็มีแหล่งย่อยอื่นๆเช่นการพัดพามาจากต่างพื้นที่ นะครับในส่วนของปริมณฑล นะครับที่มีการเผาซากพืชแล้วก็เข้ากรุงเทพ นะครับ หรือจากควันไฟป่าจากอินโดนีเซียเข้าภาคใต้หรือการเผาซากพืชจากกัมพูชาเข้าที่ภาคตะวันออก และจากการผลิตในภาคพลังงาน อาจารย์ทั้งสองท่านก็คือท่านอาจารย์ธงชัย นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สิริมาก็บอกว่ารัฐเองเนี่ยต้องตระหนักให้ได้ นะครับและเข้าถึงปัญหา นั่นก็คือต้นตอของปัญหา แล้วก็บอกว่าวิธีที่ที่ดีที่สุดที่เข้าไปก็คือเข้าไปแก้ปัญหาที่จุดนั้นซึ่งมีมาตรการต่างๆที่คิดและนำเสนอกันมาเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย แล้วก็ได้มีการนำไปจัดทำเป็นแผนทั้งในระยะเร่งด่วนเชิงวิกฤตและก็ระยะกลางระยะยาวโดยมุ่งหวังที่จะลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม อาจารย์บอกว่าหนึ่ง ผู้กำกับ นโยบายผู้รับผลกระทบ ทางด้านสิ่งแวดล้อมสุขอนามัยเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวกีฬาสังคม นะครับคมนาคมเกษตรอุตสาหกรรมพลังงานมหาด มหาดไทย ตำรวจยุติธรรม การคลัง อุดมศึกษา นะครับ ก็คือ เรื่องนี้เนี่ย จะต้องมีการกำหนดนโยบายและมองถึงผลกระทบที่จะตามมานะครับให้ชัดเจน ในส่วนของผู้ท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้ได้จริงเนี่ยต้องวิเคราะห์ นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้ง ผู้ที่ก่อปัญหาผู้ที่รับผลกระทบ แล้วก็ผู้ที่จะปฏิบัติการในการลดปัญหานั่นก็คือการแก้ปัญหาฝุ่นควันควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ตรงเป้า บอกว่าถ้าจะมองถึงองค์กรบริหารระดับนโยบายเช่นคณะรัฐมนตรี คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วหน่วยงานที่จะอยู่กับพื้นที่และใกล้ชิดกับชาวบ้านและกับปัญหามากที่สุด นั่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าอปท อยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยา อาจารย์ทั้งสองบอกว่าหน่วยงานเหล่านี้จะต้องเป็นเจ้าภาพหลักในการประสานงานและนำมาตรการต่างๆมาบังคับใช้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเอง โดยเฉพาะเจ้าพนักงานของอปท.จะต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับปัญหาสาเหตุของปัญหาและวิธีการแก้ไขรวมไปถึงมาตรการจำเป็นที่ต้องทำสิ่งใดที่ต้องทำก่อนทำหลังสิ่งใด ทำแล้วได้ผลก็เร่งทำอะไรที่ทำแล้วไม่ได้ผลก็อย่าไปเสียเวลาทำโดยต้องเชื่อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ นะครับ จากฝ่ายต้องเชื่อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จากฝ่ายวิชาการเป็นหลัก ทั้งนี้ต้องทำงานควบคู่ไปกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตช.ซึ่งจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องจราจรและการปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิดต่างๆซึ่งต้องยอมรับว่างานในส่วนนี้เรายังทำได้ไม่ดีนัก โดยอาจต้องอาศัยมติคณะรัฐมนตรีรวมทั้งแรงกดดันทางสังคม นะครับ อาจารย์บอกว่า เรื่องของการใช้มาตรการทางกฎหมายบ้านเราเนี่ย ยังเป็นปัญหา ยังใช้ไม่ได้จริงและบางครั้งมันก็เกินเลย นะครับ นอกจากนี้ อาจจะต้องใช้คำพิพากษาของศาลมาช่วยผลักดันให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายเป็นจริงและทันการอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นอกจากนั้นท่านอาจารย์ทั้งสองยังบอกว่ารัฐเองเนี่ยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยต้องสร้างมาตรการเพิ่มแรงจูงใจเพิ่มต้นทุน ในการที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นมาตรการด้านการคลังและการพาณิชย์ นะครับในการที่จะ ในการที่จะลดภาษีสำหรับการนำเข้าอุปกรณ์ที่จำเป็นในการลดฝุ่นที่ประเทศไทย ยังทำเองไม่ได้รวมไปถึงกรมส่งเสริมและสนับสนุนด้านภาษีหรือแรงจูงใจอื่นๆในภาคอุตสาหกรรมเรื่องการผลิตแบตเตอรี่หรือยานพาหนะไฟฟ้าทั้งในระบบรถรางเรือ ในการที่จะสร้าง ปริมาณการผลิตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ราคาที่แข่งขัน เป็นธรรม นะครับหรือในส่วนที่สินค้านำเข้าเนี่ยก็จะต้องมีการ ลดหย่อนภาษีการนำเข้า ด้วยเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจในการสนับสนุนภาคเอกชนและก็ผู้ใช้เนี่ยนะฮะ อาจารย์บอกว่ามาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการที่เรียกว่าพลังอ่อนหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลพยายามจะสื่อสารแต่มองไปในแง่ของผลิตภัณฑ์สร้างรายได้เป็นหลักไม่ได้มองถึงซอฟต์พาวเวอร์ในการสร้างต้นทุนชีวิต อาจารย์ทั้งสองบอกว่าการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลต้องคิดในรูปแบบทฤษฎีก็คือขาดทุนกำไรและต้องยอมเสียรายได้ในส่วนนี้บ้างเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาลในการฟื้นฟูสุขภาพอนามัยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมของสังคมในอนาคต นอกจากนี้ อาจารย์ทั้งสองท่านยังบอกว่า ถ้าการเอาประเด็นต่างๆมาบูรณาการและคิดไปพร้อมกัน นั่นก็คือการศึกษาหามาตรการทางวิศวกรรมมาแก้ปัญหา แต่ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาแบบเดิมๆดังนั้นเนี่ย จะต้องมีการแบ่งย่อยออก เป็นโครงการที่เล็กลงไป ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของ ภาควิชาการ ในสถาบันการศึกษาในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย นะครับหรือหน่วยงานการศึกษาหรือหน่วยงานของภาค ประชาสังคม ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ นะครับหรือมีบทบาทในเรื่องนี้หรือพยายามที่จะทำเรื่องนี้ ต้องได้รับการสนับสนุนในการที่จะ ทำวิจัยสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาในแต่ละพื้นที่ นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดหลักสูตรการศึกษาที่สอนทั้งในระดับนักเรียนและนักศึกษาให้เข้าใจในประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอันเป็นการเชื่อมมิติสิ่งแวดล้อม สังคมและเศรษฐกิจเข้าด้วยกัน ในการที่จะนำไปสู่การไม่สร้าง มลภาวะที่เป็นพิษหรือไม่สร้างเจ้าฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า มาทำลายสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสุขอนามัยและเศรษฐกิจในอนาคต นอกจากนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ทั้งสองยังบอกว่าจากข้อสรุปที่ได้ศึกษาจากการวิจัย และสังเคราะห์เป็นข้อเสนอที่ได้กล่าวมานี้เนี่ย เป็นไปเป็นไปตามหน้าที่ของภาคนโยบายซึ่งหมายถึงตั้งแต่คณะรัฐมนตรีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ไปจนถึงระดับการเช่นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงคมนาคมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องนำข้อเสนอ และงานวิจัย นะครับ ไปพัฒนาเป็นนโยบายระดับชาติและระดับปฏิบัติการ ตลอดจนต้องออกแผนและข้อกำหนด รวมทั้งการมีการติดตามแผนเหล่านั้นอย่างเข้มงวดโดยต้องย้ำหลักคิดขาดทุนคือกำไร มาเป็นฐานในการกำหนดนโยบายหลักนี้ สิ่งที่ผมชอบในช่วงที่อาจารย์เสนอมา นั่นก็คือว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ในปัจจุบันเนี่ยเวลา รัฐบาลในปัจจุบันพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์นี่ จะพูดถึงเรื่องของการผลิต นะครับเพื่อสร้างรายได้ พูดถึงเรื่องของการสร้าง นวัตกรรมต่างๆเพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้ จนลืมนึกถึงการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อสร้างต้นทุนของชีวิต ให้มีคุณภาพเนี่ยนะครับ นอกจากนั้นท่านอาจารย์ธงชัยและ ท่านอาจารย์ นะครับ ท่านอาจารย์ธงชัยและท่านอาจารย์สิริมาเนี่ย นะครับผู้เสนอบทความ ซึ่งสังเคราะห์มาจากงานวิจัยเนี่ยยังบอกว่าภาคประชาชนเองเนี่ย ภาคประชาชนเนี่ยต้องทำงานในเรื่องนี้หรือมองปัญหาในเรื่องนี้แบบสามร้อยหกสิบองศา จากบนลงล่าง เพื่อที่จะใช้ผู้รู้และผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆมาช่วยการกำหนดแผนที่จะทำให้หน่วยงานนำไปปฏิบัติ แต่ อาจจะได้ผลเพียงครึ่งเดียว ถ้ามองในลักษณะบนลงล่าง แบบที่กล่าวมา อีกครึ่งหนึ่งต้องมาจากประชาชนเอง ก็คือต้องร่วมมือกันช่วยลดปัญหาในลักษณะการมีส่วนร่วมแบบล่างขึ้นบน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแรงกดดันทางสังคมให้เกิดการงดการเผาโรงงานต้องเข้มงวดกับตัวเอง ในการไม่ปล่อยสารมลพิษ ในอากาศ หรือประชาชนก็ต้องหัดใช้การเดินทาง เช่นระบบขนส่งสาธารณะ ใช้การเดินหรือจักรยานเป็นพาหนะในการเชื่อมต่อกับระบบรถรางเรือ ท่านอาจารย์ สิริมาและท่านอาจารย์ธงชัยบอกทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อใครที่ไหนเลยแต่เป็นการทำเพื่อตัวเราเอง เพื่อลูกหลานนั้นเป็นที่รักของเรา และเพื่อ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเรา ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงภัยสูง จากผลกระทบของเจ้าฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจารย์ทั้งสองบอกว่านี่คือ จตุภาคีหรือข้าราชการนักวิชาการและผู้ประกอบการเอกชนและก็ประชาชน ในการที่จะสร้างพื้นที่ ในการร่วมมือกันในการที่จะแก้ปัญหาฝุ่น พิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ทุกท่านครับแฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ ในข้อมูลที่ผมนำเสนอ ในช่วงที่สามนี้เป็นข้อมูล นะครับที่ผมหยิบยกมาจากบทความของศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์ธงชัยพันธ์สวัสดิ์แล้วก็รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริมาปัญญาเมธีกุล ซึ่งทั้งสองท่านนี้เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บทความที่ท่านอาจารย์ทั้งสองเผยแพร่ออกมาโดยหยิบยก นะครับ ข้อมูลในการ เขียนบทความเนี่ยมาจากงานวิจัย บทความที่ อาจารย์ เผยแพร่ออกมาเนี่ยชื่อ บทความว่าจะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ผลต้องทำแบบนี้เท่านั้นซึ่งบทความนี้ เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณ นะครับนักวิชาการทั้งสองท่าน นั่นก็คือศาสตราจารย์กิตติคุณดอกเตอร์ธงชัยพันธ์สวัสดิ์ และก็รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริมาปัญญาเมธีกุล จากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถ้าคนที่สนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของผลกระทบ จาก การดำเนินการวิศวกรรมศาสตร์ ต่อสิ่งแวดล้อมหรือการนำวิศวกรรมศาสตร์ มาใช้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คงจะได้ยินชื่อนะครับนักวิชาการสองท่านนี้ นะครับแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้เผยแพร่ออกมา แฟนๆรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัส นะครับได้ทราบ บทความนี้ผ่านทางรายการเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสแล้วถ้ายังรู้สึกว่า ยัง มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมจากที่ผมได้นำเสนอไปก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับหรือว่าอาจจะเข้า Google แล้วก็คีย์ชื่อศาสตราจารย์กิตติคุณดรธงชัยพันธ์สวัสดิ์ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรสิริมาปัญญาเมธีกุล แล้วก็ตามด้วยจะแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ได้ผลต้องทำแบบนี้เท่านั้น ผมคิดว่าก็คงจะขึ้นขึ้นมาเอาไปศึกษาต่อเอาไปดูกันต่อ แล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับผมคิดว่าน่าสนใจที่จะได้ศึกษาบทความนี้แล้วก็เอาไปปฏิบัติใช้ได้เลย นะครับเอาไปปรับเอาไปปฏิบัติใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอรัฐในส่วนกลาง นะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยอาจารย์ได้แยกแยะบทบาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้อย่างชัดเจน ทั้งในปัจจุบันเฉพาะหน้าแล้วก็วางแผนในอนาคต นี่ผมคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยไม่ค่อยตระหนักในแง่ของงานทางวิชาการในการที่จะไป แก้ปัญหาที่ต้นตอ ในหลายๆเรื่องไม่ใช่เฉพาะแค่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรอกครับ ส่วนใหญ่การแก้ปัญหาจะอิงอยู่กับความรู้สึกและก็กฎระเบียบต่างๆในการบริหารการจัดการหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งบางทีนะครับในส่วนของรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงหรืออธิบดีหัวหน้ากรมกองอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจกฎระเบียบที่มีอยู่ในกระทรวงนั้น จนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงที หรือบางทีไม่เข้าใจบทบาทว่ากระทรวงของตัวเองหน่วยงานที่ตัวเองดูแลบริหารการจัดการอยู่นั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบในส่วนไหนในแต่ละปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับอันนี้ก็หยิบยก มานำเสนอกันไว้เอาละครับวันนี้เวลาของเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดลงแล้วผมสุปันรักเชื้อและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ